ฮัลโหล test test
Test
ที่อารีเรามีร้านโปรด สั่งทั้งหมดกี่อย่างคะ
กับข้าวเจ็ดอย่างหรือตัว เยอะไปไหม พอดี สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่อารีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรามีแก๊งเพื่อนสาวที่ชอบนัดกันที่อารีค่ะ
และก็ที่อารีเรามีร้านโปรดที่แบบขอฝากใจไว้ที่นี่
คือไม่ว่าจะมีร้านชิคชิคเก๋เก๋ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดมากเท่าไหร่ก็ตามร้านนี้ก็จะยังเป็นที่หนึ่งในใจของเรา
รอดูว่าจะเป็นร้านอะไร คุณรู้จักอยู่แล้วหรือเปล่า
อารีอ่ะเป็นที่ที่เราอ่ะไปบ่อยๆ เพราะว่ามีเพื่อนอ่ะเปิดร้านดอกไม้อยู่ที่นั่นซึ่งเราก็จะได้เจอเขาวันนี้ด้วยนะคะ
อืม
นางเปิดร้านชื่อว่าหอม Flower ร้านนางเก๋ชิคมาก ขอ Advisor อันนี้ก่อนเลย เข้าไปดู ไอ จี ได้ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้
อ่ะพูดถึงร้านของกินบ้าง มีร้านอะไรที่ pop up ขึ้นมา
ร้านของกินเหรอ ร้านแรกเลยที่ฉันแบบพอถึงอารีปุ๊บแล้วฉันจะต้องแบบอยากจะแวะเข้าไปเจิมสักหน่อยก็คือร้าน เอ็ม ที ซี เอช ค่ะ ถ้ามีเวลาเราจะขอแบบไปโฉบนิดนึงนะแบบมีความเซียนนะคะ ฉันอยากกินนาง
เอ็ม ที ซี เอช เป็นร้านชาเขียวเนาะ
เป็นร้านชาเขียว specialty ที่เราเคยไปถ่ายวว Advisor แล้วด้วย
เออ อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันนะคะ
ปิดเหรอ ไม่
เปิด
ไม่ปิด
เปิดเปิด ไปหน้าร้านเลย เข้าเลย
ค่ะถึงแล้ว เอ็ม ที ซี เอช วันนี้มีที่จอดด้วยอ่ะ miracle มาก
เขาบอกให้คนก่อนกินนะคะ อันนี้ของพี่วานเป็นชาเขียวผสมกับน้ำมะพร้าวเผา
เป็นเมนูประจำของเรา
คือ ใช่ ไม่เคยกินที่ร้านอื่นมาก่อนเหมือนกัน คือมีร้านนี้แหละที่เขาเอาชาเขียวมาเจอกับมะพร้าวเผา แล้วพอเรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยตาย fall in love มันเข้ากันอย่างมีน่าเชื่อ
เป็นเมนูที่ work from home แล้วเหนื่อยๆ
อื ม
ก็จะแบบสั่งกัน เอ็ม ที ซี เอช กันไหมอะอ่ะ ของฉันเป็นเมนูที่ปกติแล้วฉันไม่เคยสั่งจากที่บ้านเลย เพราะว่ามันสั่งไม่ได้ เพราะมันคือชาเขียวโซดา เพราะว่าถ้าเกิดสั่งไป delivery ที่บ้านความโซดามันก็หายไปหมดแล้ว
เป็นชาเขียว
ต้องมากินที่ร้านจ้ะ
เป็นชาเขียวแบบ sparkling นะคะ ก็คือเอาชาเขียวมาใส่กับโซดานี่เอง โอเค ชิมนะ
เป็นไง
เนี่ย
<laughs> Bright สว่างเลยไหม
มึงมันดีอ่ะ ความอูมามิของชาเขียวมันชัดมาก แล้วก็มีความซ่าเล็กๆ แบบมึงมันดีอ่ะ อ่ะ ชิม ดีไหม
ดีเฮ้ยชาเขียวมันอูมามิมากจริงๆ แล้วโซดาโซดามันมาเสริมอ่ะ
โอ้
มันมาเสริมยังไงไม่รู้อ่ะ
คือพอ คือพอมันไม่หวานอ่ะ ความอูมามิมันยิ่งชัดเข้าไปอีกอ่ะ
อืม ดี I love this ไปพบเพื่อนสาวอารีคนที่หนึ่งค่ะ นางเป็น guest ประจำที่อารี เวลาเรามาอารีเราก็จะโทรชวนนางค่ะ Hi Hello Hi Hi <laughs> หน้าเดิมค่ะ ก็คือสรุปไปไหนก็เจอนางอะค่ะ
안녕하세요
แนะนำพื้นที่นี้หน่อยสิคะ มันเป็นที่ที่เราจะมามั่วสุมกันค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นเป็นแลนด์มาร์คเป็นเป็นอสังหาริมทรัพย์ของสมาชิกของเราค่ะที่นี่เรียกว่าเดเดอารีค่ะอยู่อารีสัมพันธ์ซอยห้านะคะเป็นที่ตั้งของร้านดอกไม้ชื่อดังค่ะคือหอม ค่ะแล้วก็ยังเป็นบริษัท The Clay Entertainment ค่ะเป็นผู้นำเข้าเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอเถ้าแก่เนี้ยกันค่ะ
ค่ะเซซูนิม
<laughs> ที่นี่นะคะก็คือหอม Flower ค่ะ เป็นร้านดอกไม้ร้านประจำของววเอง เราต้องมาอุดหนุนเพื่อนค่ะ
안녕하세요
ซาซังนิมค่ะคนนี้คือเถ้าแก่เนี้ยร้านหอมนะคะ
ซาจากนีม
sangdad 님
ซาจังนิม
นีม
ไหนไหนเธอช่วยโชว์ผลงานการจัดดอกไม้ของร้านเธอสิ
ซาจากนีม ได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่ออืม
โอ
ไฮเดรน
้
ไฮเดรนเยีย
เยีย
อันนั้นสิ
ถูกต้อง
ฉันรู้เพราะฉันรักชอบดอกไม้เหมือนกันค่ะ
ใช่เธอเก่งมากเลยจ้า อันนี้เป็นช่ออืม
เจ้าไม้ขีดไฟ
ทานตะวันค่ะ
<laughs> อะไรคือ inspiration ในการที่จะต้องมาจัดดอกไม้มาทำร้านดอกไม้ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้ว
เป็นคนอยู่ในทุ่งดอกไม้ถูกไหม
<laughs> ชีวิตก็คืออยู่ในทุ่งดอกไม้มาโดยตลอด ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยแหละ
อยาก
เลือกสวนไร่นาเหรอ
เป็นที่ เป็น <laughs> เป็นที่ที่เราจะสถิตได้
อยาก
อ๋อ
ก็เลย
ให้โลกนี้สวยงาม
เออใช่ จริง ๆไม่ใช่
อืม
จะหาเงิน
เออ
จริงๆคืออยากรวยนะคะแค่นั้นเลย
ค่ะจริงๆคืออยากรวย จริงๆคือเป็นคนชอบเงิน
ไม่แต่ว่าแต่ว่าดอกไม้ร้านนางเก๋นางจะจัดออกมาแบบเก๋ๆสวยงามไม่เหมือนใครสมกับชื่อของนางที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ ชื่อเก๋ค่ะ
เอา
<laughs> เออ
ไปค่ะไปค่ะไปไปร้านประจำของเราอีกร้านหนึ่ง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะถึงแล้วร้านตุ่มอิงน้ำร้านที่เราจะขอฝากใจไว้
ร้านที่เรา recommend ใช่
ใช่ค่ะ มีอะไรแนะนำอีกมีอะไร
ได้เลย
ตัวเองเอาพาวุ้นเส้นชมกูไหมล่ะ
แนะนำอีก เอาผัดวุ้นเส้นชะอม
เออถูก
อ่าเมนูประจำ
แล้วกะหล่ำปีน้ำปลาตัวเองเอาปะ
เอา
เอาไข่เจียว
ไข่เจียวที่มีหมูมีกุ้งนะเหรอตัวเองจะเอาหมูหรือกุ้งดีเอากุ้ง
ไข่เจียวกุ้ง
ไข่เออไข่
แต่กินแกงส้มด้วยได้ไหมถ้ากินไข่
ได
ได้
เจียว้
แกงส้มยำก้านคะน้าสั่งทั้งหมดกี่อย่างคะ
กับข้าวเจอย่างละตัว
เยอะไปไหม
พอดี ไปอยู่ที่ว่าคนกินเก่งหรือเปล่าคะ
หรือว่าน้อยไป
ไอเราว่าเก่งแน่นอนนะตัวนี้เพราะว่ามาประจำเลย
อ่า
เฮ้ยจำได้ด้วยเหรอ
โอ้ย หน้าตาจะมึนกันอยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
น้องคนเมื่อกี้คือความแซ่บอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้
ใช่ค่ะนางคือไอคอนของที่นี่ก็คือว่าถ้าคุณมาเนี่ยคือมันจากที่คุณอาจจะซึมซึมหรือเจอเรื่องไม่ดีมา <laughs> น้องก็จะเปลี่ยนบรรยากาศสิ่งที่คุณเจอทั้งหมดของวันนี้ทำให้คุณแบบ
ปรับอารมณ์ก่อนกินข้าว
ใช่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 เนอะมาได้จ้า โอ้แซ่บมากอ่ะ
ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง
นี่ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง
หอมกลิ่นชะอมลอยมาแต่ไกล
ใช่กลิ่นชะอมคือเตะเข้ามาที่จมูก
สิ่งแรกที่ต้องสั่งนะคะก็คือหมูสับปลาเค็ม มันเป็นหมูสับปลาเค็มแบบทอดเลิศมากกินได้เลยจ้ะแม่ แม่กินได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะหิวอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูที่ไม่ต้องเปิดเมนูดูมาถึงปุ๊บสั่งเลย อืม อร่อย อร่อยเหมือนเดิม
มันคือหมูสับปลาเค็มทอด
บีบมะนาวและทรงเครื่อง
บีบมะนาว และทรงเครื่องด้วย
หยิบไปแล้วใช่ไหม
แบบ
ใช่เขาบีบมาให้เลยแล้วก็มีหอมแดงซอยพริกซอย
อ๋อ โอเค เย่อันนี้คืออะไร
ไข่เจียว
เอาไข่เจียวเหรอ
เมนูนี้นะคะไข่เจียวฟูกรอบก็ก็เป็น signature อีก dish อีกอันอย่างหนึ่งที่แบบนางจะทำได้แบบกรอบกรอบฟูกรอบฝอยอ่ะ ก็คือไม่รู้ทอดยังไงอ่ะที่ทำให้ไข่มันเป็นฝอยๆกรอบๆแบบนี้
แต่ข้างในมันก็นุ่มนะ
ใช่
เออแต่ข้างในชุ่มนุ่ม
แล้วมันไม่ได้มันเยิ้มนะคะจะบอกก่อนเนี่ย กินเปล่าๆได้เลยอร่อยมาก
แซ่บกลิ่นของชะอมมันทำให้พิเศษแล้วก็ฉันรู้สึกว่าเขาผัดวุ้นเส้นได้พอดีแบบไม่อืดไม่แข็งแบบชุ่มชุ่มน้ำพอดีแล้วก็อีพริกแห้งๆที่เขาโรยๆมา มันเพิ่มมันเพิ่มความเผ็ดเพิ่มความแซ่บได้อย่างดี
ใช่ใช่ใช่ ฉันใช่ไว้ก่อนขนาดฉันไม่ได้กินเลยอ่ะ
<laughs> เธอเคยกินแล้ว
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงฉัน
อ่ะ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือคือเวลาทุกคนมาอาเรียทุกคนรู้สึกว่าเหมือนแบบอยากจะมาร้านแบบ hip hip แฟชั่นอะไรโน่นนี่นั่นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอารียมันจะมีร้านอาหารที่แบบเก่าแก่แล้วก็อร่อย
อ่าอ่าอ่า อืม เออ
แฝงอยู่ในซอกหลืบคือเยอะมากแต่แค่ปิดแบบหลายคนยังไม่ค่อยรู้ร้านนี้ก็อีกหนึ่งในร้านนั้นที่แบบอร่อย
อ่า
แต่อาจจะไม่ได้ hip แต่อร่อย
ความที่มันแบบไม่ได้ hip เนาะเราเราไม่ได้จะมาเพื่อเช็คอิน
อืม
เราจะมาเพื่อกินจริงๆอะ
ใช่ แล้วเราก็จะไม่ได้บอกใคร
อ๋อ แต่ตอนนี้เราเราจะบอกใครเพราะเราอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันมีเพชรในตมซ่อนอยู่ที่นี่
ฉันอยากแอบเก็บไว้อะ
อืม
เก๋อยากเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งใครค่ะ แต่ววได้เอามาเป่าประกาศแล้ว
ววชอบทำเสียเรื่องอะ <laughs> ชอบทำเสียเรื่องเนี่ยเวลามีร้านอร่อยววก็จะชอบเอาไปถ่ายวันหลังฉันถ้าเกิดฉันมีร้านอร่อยฉันจะไม่บอกแล้วฉันพูดเลย
แต่จะบอกว่า ความแบบผักมันผักไม่ไหม้ขอบๆนี่มันดีมาก
นั่นแหละแล้วมันต้องเค็มแบบนี้แหละ
อืมมันไม่อมหวานมันเค็ม แล้วผักก็ยังกรอบๆอยู่ของฝัน
ใช่
เวลาไปกินกะหล่ำปีผัดน้ำปลา มันจะแบบมันจะอมหวานอ่ะ
แล้วมันก็จะมีทั้งที่สุกไปกับที่ยังดิบอยู่มากเออเข้าใจไหมคือที่ยังดิบอยู่มากก็คือกินไม่ได้ถูกไหมโดยเฉพาะไอ้ตรงที่เป็น
อืม อืมอันนี้พอดีหมดเนาะ ก้าน
ก้านแบบเนี้ยค่ะมันก็จะเหม็นเขียวสำหรับคนที่แบบค่อนข้างจะไม่ไม่ถนัดผักสดอะ
อืม
เออแต่อันเนี้ยคือมันสุกกำลังดีแล้วมันกินได้หมดเลย
อร่อยเป็นรสที่ชอบอืม แต่มันเป็นรสที่แบบ simple นะก็คือน้ำปลาอย่างเดียวจบ
อืม
เธอมาร้านนี้บ่อยแค่ไหน
ถ้าสมมติว่ามีใครมาอารีอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วฉันก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนที่ไม่ต้องการความ hip อะไรมากก็คือเน้นอินอะไรเน้นของอร่อยฉันก็จะพามาทุกคน
เออเออเออ อ่า อืม
ทุกคนทุกกลุ่มทุกกลุ่ม
อืม
ทุกคนก็จะแบบรู้สึกติดใจสิ่งหนึ่งที่ทุกคนติดใจมากที่สุดคือหมูสับปลาเค็ม
อืม อ่า
ดีที่สุดแล้วก็อันนี้
อืม
อะไรนะชะอมกุ้งแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนไม่สะดวกมากินที่นี่ฉันก็จะสั่งไปกินที่ร้านของฉัน
ถึงขั้นนั้น
ใช่
สิ่งที่ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งนะฉันรู้สึกว่า portion แต่ละจานอ่ะมันไม่ใหญ่มาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันทำให้เราสามารถสั่งอาหารได้หลายอย่าง
อ่า
แล้วก็ไม่เล็กเกินจนเกินไปด้วย
อ่าถูกถูก
ใช่ใช่มีความพอดีพอดีเนาะ
นะ อ่าใช่
ไม่จุ่มจิ๋มอ่ะ
เออแบบเนี่ยมาสี่คนก็สั่งเจ็ดอย่างก็ยังแบบไม่ทั่วไป อันนี้ไม่ปกติใช่ปะ
ถ่ายทำรายการก็เลยสั่งเยอะค่ะปกติก็เป็นผู้หญิงกินน้อย
เออแบบที่น้องบอก ปกติกิน
แกงส้มปลากระพงผักรวมค่ะ อืม
ไม่เผ็ดมาก
อืม
สามารถที่จะแบบ กินเป็นซุปฝรั่งก็คือกินได้เลยเออสดล้างปากได้เลย
สดล้างปาก คือมันไม่เผ็ดมากแต่ว่ามันจัดจ้านนะหมายถึงว่าเปรี้ยวเค็มถึงอะไรเงี้ย
อืม เปรี้ยวถึงใช่เปรี้ยว
อืม
ฉันรู้สึกว่าฉันชอบเพราะว่ามันมีหวานติดปลายนิดนึงตรงแกงส้มฉันรู้สึกว่าฉันชอบรสชาตินี้นิดนึงนิดเดียวใช่นิดเดียวแบบบางคนจะไม่ชอบแกงส้มที่มันหวานมากใช่ไหมแต่อันนี้มีความหวานแต่แต่ว่าแบบหวานนิดเดียว
ค่ะ มันเหมือนมีความเป็นแบบรสรสมือที่คุ้นเคยเหมือนรสอาหารที่บ้านอ่ะเธอ มีความแบบ comfort food แต่ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็วัตถุดิบดีผักสด ปลาดี ปลาดีไหมกินปลาไปยัง
กินไปหมดแล้ว อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
เออ ให้พูดว่าอะไรอ่ะ มาชิตะ
โออิชิ
แตรเบียง
แปลว่า
แตรเบียงแปลว่าแบบดีมากมั้งภาษาว่าของเธอ
แซ่บหลายเด้อ
ลำขันนา
ร้อย
มาจากจังหวัดไหนคะ
พัทลุงค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะจังหวัดไหนมากินก็ต้องอุทาน
หอม
ไม่เคยกินแต่ว่าเมื่อกี้คุณน้องเขาบอกว่าแซ่บค่ะพี่ต้องกิน
อ่า
ก็เลยเชื่อ พูดอะไรก็เชื่อ สั่งมาก่อน
อ่าอย่างแรกดูแค่พิสดูพิสดูก็คือปลาหมึกชิ้นอย่างใหญ่
อืม อ่ะ
มาก
ชิ้นใหญ่ปลาหมึก คือตอนแรกเขาบอกว่าเป็นปลาหมึกผัดกะปิอ่ะ ก็ในภาพก็จินตนาการว่าเป็นแบบกะปิแบบทางใต้เนาะ มีความแบบเหมือนสตอผัดกะปิ
อ่า
แต่เป็นปลาหมึกผัดกะปิอะไรเงี้ย แต่ว่า อุ๊ยพอมันมาแล้วมันมีความแซ่บ
เออ
หน้าตามันดูแซ่บมันดูมีพริก
มันดูมีความคล้ายๆเออหอยหอยลายผัดพริกเผาอะไร
หน้าตาเหมือนผัดกะเพรา
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยได้ด้วยอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่เดี๋ยวต้องชิมก่อนว่าเป็นยังไง
อืม
อืม ต้องได้ข้าวอ่ะ จุดเนี้ย ต้องมีข้าวอ่ะ รสจัดทีเดียว ไม่ออกหวานออกออกไปทางเค็มหอมกะปิ แล้วก็แซ่บเผ็ด
อร่อย ปลาหมึกไม่เหนียวเลย
ปลาหมึกออกแนวนุ่มๆเนาะ
เออออกแนวนี้
คือฉันเคยเจอพวกแบบผัดกะปิอ่ะ มันจะชอบหวานนำอ่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่หวานนำ อันนี้เป็นแบบเค็มนำ แล้วก็กรอบเบ็ดหอม
ฉันก็ไม่เคยลองนะจ๊ะ
เธอก็ไม่เคยสั่งเมนูนี้หรอ
ไม่เคยฉันไม่เคย ฉันจะใส่พริกไปนิดนึงด้วย น้ำลาย <laughs> น้ำลายมา อร่อยแต่ต้องกินกับข้าวจริงๆด้วยบางเค็มนิดนึงแต่อร่อยเนาะ
อืม
อร่อย อร่อยเลย
รสมือผ่านเลย ส่วนตัวปลาหมึกอ่ะ ก็คือ ได้มาตรฐานดีกว่า มันไม่ได้ถึงจะแบบโอ้สดกรุบกรอบแบบอะไรขนาดนั้น มันแค่แบบได้มาตรฐานก็คือไม่เหนียว นุ่ม ไม่มีกลิ่น แต่ว่ารสมือค่ะนางมีดีที่รสมือ
และตอนนี้ประมาณหกโมงนะคะ โต๊ะข้างนอกก็ได้เต็มเรียบร้อย
อืม
จะบอก
เออ คนเยอะอยู่นะ แล้วก็คนก็ชอบแบบมานั่งชิลนั่งดื่มอะแต่เราเน้นกิน อันนี้คือยำก้านคะน้าหมู ซึ่งเท่าที่ฉันสังเกตก็คือนางใช้คอหมูด้วย เป็นคอหมูแท้นะ เห็นเส้นชัดเจนเชียว
ตักให้ฉันด้วย
อืม อืมแซ่บ ป้าชอบเก๋ชอบ
เอ๋ต้องชอบเหรอ โอเค
มันจะเป็นยำที่เอารสออกอมหวานนิดนึง ชอบชัวร์
อืมเป็นยำแบบไม่ใช่ยำแบบ after ยำอ่ะ
ไม่ได้ยำแบบเผ็ด
มันคือยำแบบยำที่บ้านอ่ะมันเป็นความ
อืม
ใช่
ยำที่บ้านอ่ะอืมมีความหวานนิดนึงอร่อย
ใช่เธอพูดถูกเลย ฉันจะบอกว่ารวมๆของรสชาติอาหารที่เนี่ยมันจะแบบเป็นรสชาติเหมือนอาหารทำเองที่บ้านเนาะ
อืม
เออก็เหมือนเราแบบมาบ้านคุณคุณพี่ตุ่มแล้วเขาก็ทำกับข้าวให้กินอะ
เออใช
เพราะฉะนั้นแบบอย่างยำมันก็จะไม่ใช่ยำแบบยำแซ่บแบบร้านยำอะมันก็จะเป็น
่
อืม
อืม
ยำแบบคุณแม่ทำอะค่ะแม่
น้ำมันจะใส
อืม ก้านคะน้ากรอบดีมากไม่เหม็นเขียวเลย
ๆอืม
ไหนๆเราสรุปว่ามาถ่ายอ่ะสุดท้ายเราก็แบบว่าอยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ
ใช่
อืม
อืมไม่ไม่อยากไม่ได้อยากเก็บไว้เองหรอก
ใช่ เราอยาก proudly present เนาะ
ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบควรสนับสนุนร้านแบบนี้อ่ะคือคือบางทีหมายถึงว่าภาพลักษณ์หน้าตาเขาอ่ะจะไม่ได้เชิญชวนเหมือนร้านค้าทั่วไปในสมัยนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีดีอยู่อืมซึ่งเรารู้สึกว่าเราควรจะต้องบอกต่อแล้วเราก็เลยได้ตัดสินใจแล้วก็เสียสละตัวเอง
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ที่จะต้องจองคิวร้านนี้นานๆเพื่อที่จะบอกทุกคนว่าร้านนี้อร่อยเก๋แอดไวเซอร์ค่ะ
เออ
หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ อยากกินของหวานไหมคะ
อยากมากค่ะกินของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน
อ่าเดี๋ยวจะพาไปร้านหนึ่งที่ฉันน่ะเคยกินแต่ว่าไม่เคยกินแถวนี้ในสาขาแถวอารีเป็นร้านที่แบบ
อ่า อ่าโอเค อืม มันเป็นอะไรกินได้ไหม
พูดเลยไอติม
ฮินเหรออ่ะฮินก็คือไอติม
โอเคแล้วไงไอติมแล้วไง
เป็นไอติมเจลาโต้แบบญี่ปุ่น
อ่ะโอเคฉันจะลองดูแล้วฉันจะพิสูจน์ว่ามันอร่อยจริงไหม
โอเคไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
อะไรอร่อยสุด
มากินกับเพื่อนอร่อยสุดเลยฮ่าฮ่าฮ่าต้องมากับเพื่อนนะคะมากันหลายๆคนจะได้สั่งหลายๆอย่างจริงๆอืม
เออคุณกรณ์มารับได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในซอยพหลโยธินแปดนะคะ เป็นรินทาโร่สาขาอารี
ค่ะ
เย
เราอ่ะเคยไป้กินกันสาขาอ่อนนุชเนาะ
ฉันยังไม่เคย
อันนั้นคือต่อคิวนะแม่ต่อคิว
จริงเหรอ
อืมอืม
เออมาอารีก็คือแบบอ่าไม่ค่อยมีคิวเราก็ไปกินกันเลยดีกว่า
อ้าว
เย้
กินแล้วนะ
รสส้มเป็นรสเป็นรสประจำของฉัน
รสสับปะรด
มันจะแบบไม่ปูดปีดปาแต่เธอ มีความละมุน
อืม อืม
สับปะรดกับชานมอร่อยเลย
ของ
เป็นรสพิเศษของเดือนนี้ทั้งหมด
ใช่ประเภทเดือนนี้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ ของฉันน่ะสั่งงาดำแล้วก็ส้มซึ่งก็อร่อยเหมือนกัน
อืม อ่ะพูดก็คือฉันน่ะไม่ค่อยสายไอติมเท่าไหร่แต่ว่ามาร้านเนี้ยก็จะแบบก็ไปกับพวกเธอนั่นแหละก็จะรู้สึกปวดหัวมากเพราะว่ามันเลือกไม่ถูกมันรสมัน
อยากกินไปหมด
ใช่รสมัน complex ไปหมดแล้วก็มีสิทธิ์เลือกได้แค่สองรสเพราะฉะนั้นก็ จะเครียดฉันก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยทำที่ต้องเลือก
ที่ ใช่ที่ต้องเลือกทำไมต้องเลือก
แล้วพอเลือกได้แล้วเป็นไง
ก็แล้วพอตอนเลือกมันก็จะต้องคิดว่า เอ๊ะมันจะเหมือนแล้วมันห้ามชิมความความเก่งของมันคือพอห้ามชิมปุ๊บก็คือคุณต้องเสี่ยงเลยถูกไหมคะแล้วทีเนี้ยปุ๊บมันก็จะสนุกตอนนี้แหละว่า น้ำลายสอละว่าตอนที่คุณเลือกรสที่มันเขียนป้ายชื่อแบบ complex complex มาเนี่ย มันตรงกับใจคุณหรือเปล่าอันนี้คือความสนุกของการทานไอติมร้านนี้สำหรับฉัน
สำหรับฉัน ฉันมีหลักการในการกินไอติม สมมุติว่าถ้าฉันจะสั่งโคนแล้วคนสั่งได้สองชนิด
อืม
ฉันจะสั่งอะไรที่มันเป็น creamy creamy แบบนมหนึ่งแล้วก็ฉันจะสั่งอะไรที่มัน
อืม
light ๆเป็นซอเบต์อะไรแบบเนี้ยหนึ่ง
อ่า
เพราะฉันรู้สึกว่า combination ของมันอะจะเข้ากันและอร่อยมาก
เหมือนกันนี่ฉันก็ใช้หลักนั้นนี่ไงฉันถึงได้แบบนี้มา
เลิศเลิศ ฉันก็หลักการนั้นเหมือนกันฉันได้ส้มส้มกับชีส
แต่ว่า
ที่เราหลักการที่ไม่ได้เคยคุยกันมาก่อนนะ
ไม่แต่ฉันกำลังจะบอกว่ามันไม่ต้องใช้หลักนี้ก็ได้ เพราะว่าการใช้หลักเนี้ยมันจะทำให้คุณต้องตัด choice ของ choice ทั้งหมด คือฉันยังคงเครียดอยู่กับที่ที่เนี่ยมันมีเรื่องให้เลือกเยอะเกินแบบไม่เชื่อกันไปหรอก
ใช่
คือเราก็ยังไงอ่ะมันยาก
รักพี่เสียดาย
เราแบบ
อ่ะ
น้อง
เออเราอยากกินทุกอย่างอ่ะอืม
เออ เออเออเออเราอยากกินทุกอย่างความจริงแล้วอะ
อืมแต่กระเพาะเราอ่ะรับได้แค่นี้
อืม นั่นแหละ
อืม
ฉันกลับไปถึงโคนแล้วค่ะฉันจะบอกว่านอกจากไอติมหลากรสที่อร่อยมากแล้วอะโคนดีมากโคนมันมีความแบบไม่ใช่สักแต่ว่าเป็นโคนอะไรก็ได้อะแต่มันคือโคนที่แบบคุณภาพดีกรอบหอม
เขาทำโคนสดตรงนี้นี่เหรออืม
เขาทำโคนสดเอง
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นโคนเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายของไอติมร้านนี้
อืม สมมุติว่าเรากินอันเนี้ยหมดแล้วแล้วเราสั่งเพิ่มอีกได้ไหมเธอว่า
ได้เดี๋ยวจะเดินไปซื้อเพิ่มอ่ะ
ได้ถ้าเราถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อได้
<laughs>
จะบอกนะว่าฉันสั่งรสกอมองแบร์ที่เป็นรสอันดับหนึ่ง
เออฉันอยากกินรสเนี้ยแหละ
เออฉันอยากลองกัน
อร่อยมาก อร่อยมาก มีความแบบส่องส่องในตู้แล้วก็แบบจะกินอีกอันนี้ไหมนะ
อืม
สิ่งที่ฉันชอบในการกินไอติมร้านนี้เนี่ยนะที่ฉันทำให้รู้สึกว่าอยากจะกินเรื่อยๆคือมันไม่หวานเกินเว้ย
อืม
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืมมันกินได้เรื่อยๆไม่หวานเกินแล้วมันก็ไม่เลี่ยนอะไรที่มันเป็นรสผลไม้มันก็จะรู้สึกเป็นผลไม้แบบธรรมชาติอะไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเสริมแต่งกลิ่นอะไรมากมายอร่อย ชอบฉันสั่ง
ดีอ่ะมันมันมันไม่เหมือนกับ
เสาวรส กับ น้ำตาลโอกินาวา
ทั่วๆไปที่
เสาวรสหอมมากคือมันแบบไม่ได้มีแค่ความเปรี้ยวของเสาวรสนึกออกไหมมันมีความกลิ่นหอมของผลไม้สดอยู่ด้วย ดีอะรู้สึกว่า เสาวรสที่มันเป็นรสที่แบบทำไอติมยังไงก็อร่อยอยู่แล้วอะแต่ว่าของที่รีทาโร่มันมีความแบบ หอมที่ลึกๆพิเศษกว่า ต่อมา น้ำตาลโอกินาวาค่ะก็คือน้ำตาลทรายแดงนี่แหละ
หอมมาก หอมแบบ หอม feeling น้ำตาลทรายแดงแต่ว่ามีกลิ่น nutty มากขึ้นนะเธอ แล้วก็ไม่หวานมาก เออไม่หวานมาก อร่อยอะเลือกไม่ผิด โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราจบวันอย่างสวยงามเนาะ
อ่า อิ่มทั้งคาวแล้วก็อิ่มทั้งหวานจ้า
หรือว่ามาร้านดอกไม้ฉันก็ได้
เออ ก็ได
ไทย้อินอีก
ถ้าเกิดใครมาอารีแล้วเจอพี่พี่จะพาไปเลี้ยงข้าว
เออ
พูดจริงเหรอ แล้วบอกว่าอะไรมาจากวอวอแอดไวซ์เดอร์ค่ะอย่างนี้เหรอ
พูดจริง อ่าได้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปร้านไหนเดี๋ยวว่า
เออ
เดี๋ยวว่า
กัน
อ่า
แล้วแต่ว่าเจอกันที่ตรงไหนในอารี
นะจ๊ะ
อ่า
วอวอแอดไวซ์เดอร์
ใหม่ก็แอดไวเดอร์นะคะ
เอก็มา เอส วาย เด ค่ะ
เย้